สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมตั๋งจากช่อง TKGaming ครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำสายการเล่นของ Arch Bishop นะครับ ว่ามีสายอะไรบ้างนะ เพื่อให้เพื่อนๆที่อยากจะเริ่มเล่น Arch Bishop นะครับ จะได้ชอบว่าอยากเล่นสไตล์ไหนนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ ที่ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ Arch Bishop นะครับจะมีสายการเล่นทั้งหมด 3 สายนะครับผม สายแรกก็คือสาย Support สาย Exorcist แล้วก็ตามด้วยสาย Battle หรือสาย บูนะครับ ซึ่งแต่ละสายก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปนะครับในการเล่น ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆแนะนำไปทีละสายนะครับว่าเล่นอย่างไรบ้างนะ สายการเล่นของ Arch Bishop สายแรกที่ผมจะมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือสาย Support นะครับ ซึ่งเป็นสายที่ คนเล่นนิยมเล่นกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นสายที่คนที่เคยเล่นมาก่อนก็จะรู้จักกันดีนะครับ เพราะมันก็ตั้งแต่ที่เราเป็น Priest นะครับ แล้วก็คือสาย Support เนี่ยแหละนะครับ สาย Support หน้าที่ก็คือเป็นคนที่คอย heal คอย buff เพื่อน คอย support เพื่อนๆนะครับในปาร์ตี้ในยามคับขันนะครับผม เพราะฉะนั้น skill หลักๆของสาย Support ก็จะเป็น skill heal ทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็ skill buff ที่มีมากมายเลยครับ แล้วก็ skill แก้ debuff ทั้งหลายนะครับ เพื่อช่วยเพื่อนในปาร์ตี้ให้มากที่สุดนะครับ โดยที่สายนี้ก็จะเริ่มลงทุนไม่เยอะมากนะครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มเล่นก็คือไม่ต้องทำของอะไรเลยครับ ขอแค่คอย sup เพื่อนในปาร์ตี้ก็โอเคแล้วนะครับผม หรือถ้าเกิดเราเริ่มทำของแล้วเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 สายครับ คือสาย heal อยู่ด้านหลังนะครับ คอย support เพื่อนๆอยู่ข้างหลังนะครับ กับอีกสายหนึ่งก็คือสายแทงนะครับ คือเราจะเป็นแท้งคนที่ 2 ในปาร์ตี้นะครับ คอยไป support เพื่อนๆด้านหน้าของทีมนะครับผม ส่วนแนวทางในการอัพ skill หรือ status ของสาย support นะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นคลิป Beginner Guide to Support Arch Bishop นะครับ ก็จะมีอธิบายไว้ทั้งหมดเลยนะครับ Bishop สาย Support นะครับ จะมีข้อดีที่ว่าเมื่อเราต้องการจะเข้าปาร์ตี้ไปลง dungeon นะครับ ยังไงเราก็ได้เข้าอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเพื่อนในปาร์ตี้ก็ต้องการ Bishop ไป support ในทีมนะครับผม แต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ที่ว่า Bishop สาย support จะไม่สามารถเก็บเลเวลได้ด้วยตัวเองนะครับ จะต้องสร้างปาร์ตี้แล้วเข้าไปเวลในปาร์ตี้นะครับ ให้เพื่อนๆช่วยเก็บเลเวลให้นะครับ แล้วก็แบ่งแชร์ EXP กันนะครับ ซึ่งก็บางคนอาจจะชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับ ก็อาจจะต้องลองชั่งใจดูนะครับผม อีกสายหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำสำหรับสายของ Arch Bishop นะครับ นั่นก็คือสาย Exorcist หรือก็คือสายปราบผีนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้เวทขาวหรือเวท Holy ในการกำจัด monster นะครับ โดยถ้าเกิดในสมัยก่อนเขาจะเรียกว่า Priest สาย Magnus ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ Arch Bishop จะมี skill 2 skill นะครับที่ใช้ในการสู้กับ monster นะครับ นั่นก็คือ skill Adoramus แล้วก็ skill Judex ครับผม โดยใน patch นี้นะครับสายที่พอจะเริ่มเล่นได้แล้วนั่นคือสาย Adoramus นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวโดยใช้เวท Holy ใส่ศัตรูนะครับผม ซึ่ง Arch Bishop สายนี้นะครับก็จะ ทำการเสีย point บางส่วนนำไปอัพ skill โจมตีทางเวทมนต์ก็คือ Adoramus นี่แหละครับนะส่วนที่เหลือก็คือจะอัพเหมือน support เลยครับผม Arch Bishop สาย Exorcist นี้นะครับก็จะมีข้อดีอยู่ที่ว่า สายนี้นะครับก็จะเริ่มสามารถเก็บเลเวลได้ด้วยตัวเองนะครับก็คือการใช้เวท Holy Adoramus นี่แหละครับในการเก็บเลเวลแต่ก็จะมีข้อเสียนะครับโดยที่ว่าสายนี้นะครับจะต้องลงทุนสูงในการทำของนะครับผมซึ่งทำของอย่างไรนั้นเพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปไกด์ Beginner Guide to Archbishop Adoramus นะครับผมว่าต้องทำของยังไงนะ ส่วนข้อเสียอีกหนึ่งข้อของสาย Adoramus นะครับก็คือสายนี้นะครับยังไม่สามารถเก็บเลเวลได้อย่างเต็มที่เพราะว่าตัว skill Adoramus ยังเป็น skill เป้าหมายเดียวอยู่นะครับซึ่งเราอาจจะต้องรอ rebalance ให้ skill นี้เป็น skill หมู่นะครับซึ่งจะมีการอัปเดตในอนาคตนะครับผมก็ถ้าใครที่เราเล่นสายนี้ก็อาจจะต้องอดใจรอสักนิดนึงนะครับเพื่อให้เราจะสามารถเลเวลได้อย่างเต็มที่นะ Arch Bishop สายสุดท้ายนะครับที่คนก็เริ่มที่จะเริ่มนิยมมาเล่นกันแล้วนะครับนั่นก็คือสาย Battle Bishop หรือก็คือ Bishop สายบูนั่นเองนะครับ Bishop สายบูนะครับจะเป็นสายที่ค่อนข้างจะแหวกแนวออกไปจากสายอื่นๆนะครับก็คือจะเป็นสายที่จะเน้นในการทำ damage กับ monster เลยครับโดยที่เราจะ สนใจการ support น้อยลงนะครับแล้วก็เน้นไปสู้กับ monster มากขึ้นนะครับ โดยที่สายนี้ก็จะแบ่งหลักๆออกเป็น 3 สายนะครับก็คือมีสายเป็น auto spell หรือเป็นสายกายภาพ หรือจะเป็นสายไฮบริดระหว่างกายภาพแล้วก็ auto spell นะครับผม โดย skill หลักๆของสายบูนั่นก็คือ skill Double Light นะครับ skill Double Light จะเป็น skill ที่เมื่อเรากดไล่นะครับเราจะได้ลูกบอลออกมา 2 ลูกนะครับโดยที่ลูกแรกจะเป็นโจมตีทางเวทมนต์นะครับอีกลูกหนึ่งจะเป็นการโจมตีทางกายภาพนะครับผม สายนี้นะครับจะเป็นสายที่เล่นได้สนุกมากครับเพราะว่าเราสามารถทำของได้อย่างหลากหลายนะครับจะ auto spell ก็ได้จะกายภาพก็ได้นะครับเป็นสายที่เล่นสนุกนั่นเองนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะครับผมคิดว่าสายนี้นะครับทำของค่อนข้างจะแพงที่สุดในบรรดาทั้ง 3 สายนะครับผมแต่ถ้าเรื่องเล่นสนุกเนี่ยผมรับรองเลยว่าสายนี้เล่นได้สนุกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเริ่มเล่น Bishop สายบูนะครับหรือสาย Battle นะครับแล้วจะอัพ stat ยังไงจะอัพ skill ยังไงแล้วต้องทำของสวมใส่อย่างไรนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูในคลิป Beginner Guide to Battle Arch Bishop ได้นะครับซึ่งผมก็มีทำไว้แล้วนะครับในช่องนะครับผมสามารถไปดูได้เลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำสายการเล่น Arch Bishop ใน patch 16.1 นี้นะครับก็ผมก็ส่วนตัวก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นเหมือนแนะนำแนวทางการเล่น Arch Bishop ให้กับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มเล่นใหม่นะครับผม ก็อย่างไรก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ